ก็ต้องถามนะว่าเมื่อไหร่เราจะได้ดูกันนะคะสำหรับคนรักสตรอเบอรี่นั่นเองนะคะ ที่เป็นเอ่อพี่ชมพู่แล้วก็พี่เคนเล่นคู่กันอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะ ก็พี่หน่อยกลับมาจัดเหมือนเดิมอะนะคะสำหรับละครเรื่องนี้ไปฟังพี่เคนค่ะ
ค่ะ ค่ะ อยากคบมา
น่าจะ น่าจะเกินครึ่งแล้วครับคิดว่ากันยาน่าจะเสร็จแล้วก็คงน่าจะ แถวๆนี้ครับไม่แน่ใจปลายปลายปีหรือก่อนนั้นก่อนปลายปีนิดหน่อยเนี่ยน่าจะน่าจะได้ดูครับ
เรียกว่าตอนนี้รุ่นฟื้นรุ่นฟื้นหลังจากที่คิวสะดุดมา
ใช่ก็มีช่วงที่เราหยุดไปแล้วก็ติดสงกรานต์อะไรด้วยนะครับตอนนี้ก็ตอนนี้งานก็ก็รันไปได้ได้ปกติแล้วก็ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับคิดว่าก็เราก็พยายามจะให้ปิดทันภายในกันยาเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นเขาก็มีงานอื่นด้วยอะไรเงี้ยครับ
แบบนี้
อันนี้คือขึ้นไปถ่ายที่ที่เหนือ
อ่าอันนี้อันนี้เหนือคือเราขึ้นไปตั้งแต่ตอนกุมภาเราขึ้นไปเก็บก่อนแล้วก็หยุดไปตอนนี้ก็คือเหลือแต่เหลือแต่ในกรุงเทพแล้วครับแล้วก็ต่างจังหวัดบ้าง
เห็นช่วงนั้นพี่หน่อยบอกว่าติดใจกับอากาศข้างบนกันมาก
ซี
อ่าใช่ตอนนั้นไปก็กุมภานะก็กำลังกำลังสบายใช่ครับใช่ครับ
พี่เคนคะฉากที่เหลือนี่เป็นฉากเล็กๆน้อยๆหรือเรื่องค่อนข้างใหญ่
ที่เหลือมันก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกไปไปนครนายกก็เป็นส่วนใหญ่ก็คือเป็นเราไปทุ่งนาครับเพราะว่า ในในเรื่องผู้ชายเป็นด็อกเตอร์ที่แบบศึกษาเกี่ยวกับพันธุ์ข้าวอะไรเงี้ยเราก็จะออกไปทุ่งนาออกไปอะไรเงี้ยแล้วก็มีไปเขาใหญ่บ้าง
แต่ดูเรื่องนี้ costume นางเอกจะแน่นเวอร์มาก
<laughs> ใช่ก็คือ เราต้องการจะให้เห็นว่าคือโดยเหมือนกับ ชมพู่ก็คือเหมือนเหมือนเป็นคล้ายๆตัวเขาเนี่ยแหละเป็นเป็นเป็นเหมือนเป็นคนสมัยเนี้ยก็คือชอบแต่งตัวผู้หญิงที่แบบบ้าแต่งตัวมากอะไรเงี้ยแต่ผู้ชายคือเป็นคนที่แบบว่านิ่งๆพอเพียงแล้วก็เป็นดูเป็นผู้ชายแบบเฉยๆธรรมดาแต่แบบทั้งสองคนต้องต้องมาเจอกันมันก็เหมือนเป็นเป็นคู่ตรงข้ามอะไรเงี้ยก็คือ คือนั่นแหละก็เชื่อว่าถ้าถ้าออกคน คนจะต้องพูดถึงชุดชมแบบทุกวันอะ <laughs> ทุกตอนที่ออกอากาศอะเพราะว่าต้องต้องได้พูดแน่นอน
มีแซวชมเขาบ้างไหมคะจัดเต็มทุกชุดเลย
ก็ คือเขาชอบไงก็เลยไม่รู้จะแซวทำไม <laughs> คือเขาใส่แต่เขาก็มีความสุขเขายิ้มแบบว่าโอ้โหเขาฉันได้ใส่ชุดแบบว่าแบบประหลาดประหลาดอีกแล้วอะไรเงี้ย
อันอันนี้คือเขาจัดมาเองหรือว่าทางกองจัดให้
ก็ เราเราจัดให้ครับแต่ว่าก็จะมีก็คือของชมพู่เนี่ยก็จะเป็นเหมือนมีเป็นสไตลิสต์ต่างหากคนเดียวเลยที่ดูแลให้ชมพู่แต่ว่าสมมติของผมของคนอื่นเนี่ยก็จะมีอีกคนหนึ่งที่ดูแลทั้งเรื่องแต่ของชมพู่คือมี มีมีคนนี้คนเดียวเลยแล้วก็ทำให้ชมพู่คนเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่า เขาอาจจะมีคุยกันมั้งผมไม่รู้เขาสนิทกันแต่ว่าเออเขาอาจจะอยากได้อะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่เคนคะกะว่า on air นี่กระแสเปรี้ยงปร้างกว่าคุณชายเลยไหมคะ
<laughs> คงคงไม่ครับ ทอมทอมตัวครับครับไม่ไหวแล้วครับก็ไม่หรอกก็คงเรื่องมันก็น่ารักน่ารักแหละผมว่าแล้วก็มันละครมันดูง่ายนะเบาๆแต่ว่าผมเชื่อว่ามันก็มีสอดแทรกเรื่องสาระอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ลองดูติดตามกัน
เออ ช่วงนี้ก็ลุยละครอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ครับก็ฮะก็เดี๋ยวจบอันนี้ก็
อีวงอีเวนต์ไม่ค่อยมีเลยนะคะพี่เคนช่วงที่ผ่าน
ได้หยุดละ ไม่มี ตั้งนานแล้วไม่มีตั้งนานแล้วก็มีอันนี้อันนี้เผอิญว่าพี่ก้องขอมาแล้วก็เป็นงานที่โอเคเราก็รู้สึกว่าเออเราเราอยากทำก็มามาช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะอะไรถึงแบบไม่ค่อยจะรับอีเวนต์แล้ว
เก็บตัวดูแลภรรยาหรือเปล่า
หรือลูก
ใช่ก็เวลาว่างอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็อยู่บ้านแล้วก็เดี๋ยวนี้เราแบบแก่แล้วไงคือไปออกอีเวนต์มันต้องทำตัวหล่อตลอดไงต้องแต่งตัวมันต้องแบบต้องแต่งตัวต้องอะไรเงี้ยตอนแต่ก่อนเราก็สนุกนะเราก็เออไปจะออกอีเวนต์ทีก็ต้องไปซื้อชุดไปทำอะไรเดี๋ยวนี้ก็แบบไม่ไหวละ
อารมณ์ประมาณ
ขอพักขอพัก
กลัวสู้รุ่นน้องไม่ได้หรือเปล่า
ใช่ใช่สู้ไม่ได้ละขอพักเออโอ้ไม่ไหวเหนื่อยเหลือเกิน
บ้านเล่นกับน้องตลอดออกกำลังกายอัพ
ใช่เราก็แบบมันก็เป็นความสุขอีกอย่างเหมือนกับว่าชีวิตตอนนี้เราเราก็มีอีกเรื่องหนึ่งเรามีอีก part หนึ่งที่ที่เข้ามามีบทบาทกับตัวเรามากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เราก็ทำตรงนั้นด้วย
มีเริ่มฉายแววหรือยังคะพี่เคน
น้องๆอะครับ
อ่าเขาเห็นก็มี
ก็มีนะแต่เขาก็จะตามไงเขาก็จะมีแบบมีเหมือนกันแบบอยู่ๆเขาก็เล่นกันอะทำอะไรกันอะ เล่นแบบเล่นกองถ่ายอะไรเงี้ยมีแบบมีเอาไฟมีจัดไฟแล้วก็ให้ให้น้องจุนแบบว่า เฮ้ยทำไมได้ยินเสียงนับสามสองวะ อ๋ออ๋อเล่นกันพอเราไปดูทำอะไรอ่ะเปล่าครับอายอายเปล่าครับไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อาจจะจำคุณแม่คุณพ่อมาเวลาอยู่กอง
อ่า
เขาจะเล่นกันสองเออใช่เขาเราเขาไปกองเขาจะเห็นอะไรเงี้ยครับ
มีโดนติดต่อให้เล่นละคร
มียังคะพี่
ยังไม่มีครับ
แต่เราก็ไม่ได้ห้ามใช่ไหมคะ
ก็คงยังแหละถ้าเป็นละครเพราะว่าก็กลัวแบบทำให้เขาเสียงานอะไรเงี้ยแล้วก็เขายังเด็กอยู่อะไรเงี้ยก็ถ้าโตกว่านี้มั้งไม่แน่ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
เตอร์ล่ะคะมีติดต่อเข้ามาเยอะไหมคะ
ก็มีบ้างหลังจากตัวแรกออกไปแต่ว่าเราเราก็เราก็พยายามดูอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากแบบคือรีบรีบทำทุกอย่างอะไรเงี้ยก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรเงี้ย
เพราะเห็นดาราหลายคนเอาลูกไปช่วย หารายได้
ใช่ไหมครับ
ช่วยนะ
ครับ ก็
คิดบ้างอะไร
กลัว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 เสียเด็ก ไม่เรากลัว
อย่างพี่หน่อยก็มีบริษัทจัดละครเองอย่างนี้ไม่ไม่คิดจะดันเข้าไปเล่นในเรื่องของตัวเองอะค่ะพี่เคน
อืมคงไม่ไม่หรอกครับก็เราไปไปเอาลูกคนอื่นมาเล่นดีกว่าไม่ทรมานทรมานไปทรมานลูกคนอื่น
ให้โตอีกนิดนึงเนาะพี่เนาะ
ก็ถ้าโตอีกนิดไม่แน่ครับถ้าถ้าเขาคือมีความรับผิดชอบมากกว่านี้รู้รู้จักอะไรมากกว่านี้คืออย่างโฆษณามันวันเดียวครับก็โอเค
โอเคค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่เคนหนูจะขอพี่เคนถ่ายรูปให้หนูหน่อยดิ ดึงตรงไหนได้บ้าง
โหนะคะ